สวัสดีและสวีดัสนะครับสำหรับคลิปนี้มาให้ชม พระสมเด็จ ฐานสามชั้น พระสมเด็จฐานสามชั้นนับเอานะครับ ไม่ต้องชี้ละเพราะมันของง่ายๆตามตามที่ผมพูดเลย อันนี้เราเรียกว่าพระ พระสมเด็จฐานสามชั้น สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแทนจากสามร้อยยี่สิบเอ็ดองค์ได้มาแค่ ได้มาแค่หกองค์นะสีเขียวนะมีอยู่สามแล้วอีกสี่นึงเดี๋ยวจะให้ชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ <coughs> เอาเป็นว่า พระรูปแบบนี้นะครับภายในสามร้อยยี่สิบเอ็ด องค์ของผมเนี่ยได้มาแบบเนี้ยสีเขียวมีสามองค์ แล้วอีกคลิปนึงก็มีอีกสามองค์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมนะครับเอาเป็นว่า พระ <coughs> ทรงรูปแบบแบบนี้เราเรียกว่า พระสมเด็จฐาน สามชั้นนะครับเดี๋ยวผมดูข้างล่างมีมีอะไรอ๋อพระศิวลี ไม่กล้าที่จะ เปิดด้านด้านด้านหลังนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาพระโพสต์เนี่ยด้านหลังขึ้นปั๊บหน้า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  YouTube ไม่สวยเลยก็เลยก็เลยไม่เปิดให้ดู ก็เหมือนกันพระศิวลีนั่นแหละนะง่ายๆของทุกคลิปนั่นแหละ <coughs> เนี่ยแบบนี้ก็มีนะครับหน้าตาแบบเนี้ยเผื่อ เอฟ ซี ไปเจอไปพบไปเห็นก็จะได้หยิบต้องได้นะครับอาจจะเจอของในราคาที่ถูกนะ เออแต่อันเนี้ยผมไม่ยังไม่ทราบราคานะ บอกตรงๆก็มีแค่สามองค์ลูกสามคนก็พอดีเลย นะอันนี้องค์นี้รูปแบบนี้เขาเรียกว่า พระสมเด็จฐานสามชั้น หลังพระศิวลีเออณชาลิตินั่นเองนะครับเวลาเราขึ้นบ้านใหม่หลวงพ่อพระอาจารย์ก็จะ จานหน้าประตูเราว่าณชาลิติมีกินอยู่ดีกินดีประมาณนี้ครับลาภผลพูนทวีประมาณนี้ครับความหมายนะครับณชาลิติแล้วก็นมพัทธะหรือว่านโมพุทธายะส่วนใหญ่จะเป็นแค่นี้นะครับที่หน้าหน้าประตูบ้านใหม่ๆเวลาเขาทำนะ เออ จำได้ยังครับได้เนาะ เออ อันนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จฐานสามชั้นหลัง หลังรูปหรือว่าหลังรูปเหมือนของหลวงพ่อนะครับ เออก็จำไว้นะครับหน้าตาแบบนี้สวยนะสวยนะแต่หายากเนี่ยผมมีอยู่สามองค์เองเนี่ยดูแล้วอ่ะ พอดีเปิด YouTube คนอื่นมาก็เลยมีมีความรู้เอ๊ะ รูปแบบนี้เขาเรียกพระอะไรประมาณเนี่ยถ้าผมสงสัยอะไรเดี๋ยว YouTube มันจะเด้งมาหาเหมือนเหมือนมา เหมือนจิตวิญญาณมามาบอกกับเราประมาณเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวผมผมก็ดู YouTube เขาเมื่อวานเนี่ยนะเมื่อวานนี่เองเนี่ย เออก็พอดีพระเข้ามาพอดี นะพระเข้ามาวันวันศุกร์เมื่อวานก็วันเสาร์และวันอาทิตย์เออพระรูปรูป YouTube คนอื่นที่หน้าตาแบบเนี้ยผมก็เลยเอามาสอนว่ามาบอกกันเป็นนะ คนเราจะรู้ได้ก็ต้องต้องหาหาแหล่งรู้นะก็เลยก็เลยมาบอก เอฟ ซี ในกลุ่มผมแล้วกันนะครับอืม พระสมเด็จฐานสามชั้น หลัง นชาลิตินะครับ หรือว่าพระศิวลีนะครับโอเคจำได้นะครับ นี่แหละสวยดีนะเดี๋ยวมีอีกคลิปนึงครับ สวัสดีครับ